ต่อไปเป็นวิธีการดัดท่อแบบที่ 3 คือดัดท่อโลหะบางแบบรูปตัวยู เครื่องมืออุปกรณ์ที่ผู้รับการฝึกจะต้องเตรียมมีดังต่อไปนี้ 1. ปากกาจับท่อจำนวน 1 แท่ง 2. เลื่อยตัดเหล็กพร้อมใบเลื่อย 24 ฟันต่อนิ้วจำนวน 1 ชุด 3. EMT Bender ขนาด 1/2 นิ้วจำนวน 1 อัน 4. Reamer จำนวน 1 อัน 5. ปากกาเมจิกหรือดินสอจำนวน 1 แท่ง 6. ตลับเมตรจำนวน 1 อัน และมีวัสดุที่ต้องเตรียมดังนี้ 1. ท่อโลหะบางขนาดครึ่งนิ้ว ยาว 3 เมตร จำนวน 1 เส้น 2. ผ้าเช็ดทำความสะอาดจำนวน 1 ผืน ในส่วนของขั้นตอนการปฏิบัติงานดัดท่อแบบรูปตัวยู มีขั้นตอนดังต่อไปนี้ เริ่มจากนำท่อโลหะบางขนาดครึ่งนิ้วยาว 3 เมตร วางบนพื้นเรียบ ใช้ตลับเมตรวัดจากปลายท่อด้านใดด้านหนึ่ง ไปที่ความยาว 35 นิ้ว และใช้ปากกาเมจิกทำเครื่องหมายรอบวงท่อให้ชัดเจน เพื่อกำหนดจุดตัดท่อ จากนั้นยึดท่อด้วยปากกาจับท่อคำแนะนำ การจับยึดท่อควรให้ส่วนของท่อที่จะนำไปดัด อยู่ด้านในของปากกาจับท่อ ใช้เลื่อยตัดเหล็กตัดท่อตามตำแหน่งจุดตัดที่ทำเครื่องหมายไว้ ข้อควรระวัง ผู้รับการฝึกไม่ควรจับบริเวณปลายท่อ เพราะอาจทำให้ท่อหนีบใบเลื่อยได้ต่อมาใช้รีมเมอร์ลบคมท่อให้เรียบร้อย โดยหมุนตามเข็มนาฬิกา ข้อควรระวัง ห้ามหมุนรีมเมอร์ทวนเข็มนาฬิกา เพราะจะทำให้ใบมีดของรีมเมอร์เกิดความเสียหายได้ใช้ตลับเมตรวัดจากปลายท่อด้าน A เข้ามาที่ความยาว 10 นิ้ว แล้วใช้ปากกาเมจิกทำเครื่องหมาย และกำหนดเป็นจุด C จากนั้นหาตำแหน่งจุดดัด โดยนำระยะบังคับปลายท่อลบด้วยระยะ take up ซึ่งระยะ take up ของท่อขนาด 1/2 นิ้ว มุมดัดท่อ 90 องศา คือ 5 นิ้ว ดังนั้นเมื่อระยะบังคับปลายท่อ 10 นิ้ว ลบด้วยระยะ take up 5 นิ้ว จากตารางระยะ take up ตำแหน่งจุดดัดที่ได้คือ 5 นิ้ว จากนั้นวัดย้อนกลับมา 5 นิ้ว กำหนดเป็นตำแหน่ง Take Up ที่ 1 โดยใช้ปากกาเมจิกทำเครื่องหมาย ต่อมาใช้ตลับเมตร วัดระยะจากปลายท่อด้าน B เข้ามาที่ความยาว 10 นิ้ว แล้วใช้ปากกาเมจิกทำเครื่องหมาย และกำหนดเป็นจุด D จากนั้นวัดย้อนกลับมา 5 นิ้ว กำหนดเป็นตำแหน่ง Take Up ที่ 2 โดยใช้ปากกาเมจิกทำเครื่องหมาย ดัดท่อด้าน A โดยนำท่อสวมเข้ากับ bender ให้หัวลูกศรแรกของ bender ตรงกับตำแหน่ง Take Up ที่ 1 จากนั้นดัดท่อโดยให้ปลายท่อทำมุม 90 องศากับพื้น แล้วถอด bender ออกจากท่อ และดัดท่อด้าน B โดยนำท่อสวมเข้ากับ bender ให้หัวลูกศรแรกของ bender ตรงกับตำแหน่ง Take Up ที่ 2 จากนั้นดัดท่อ โดยให้ปลายท่อทำมุม 90 องศากับพื้น แล้วถอด bender ออกจากท่อ การดัดท่อแบบรูปตัวยูนั้น ระยะปลายท่อทั้งสองด้านจะต้องได้ฉาก 90 องศา หลังจากปฏิบัติงานผู้รับการฝึกจะต้องทำการตรวจสอบชิ้นงานดังนี้ ใช้งานตัวดัดท่อถูกต้องตามวิธีการปฏิบัติงาน ดัดท่อได้ขนาดตามแบบที่กำหนดและถูกต้องตามวิธีการปฏิบัติงาน ความสมบูรณ์ของส่วนโค้งถูกต้องตามวิธีการปฏิบัติงาน ดัดท่อ 90 องศาถูกต้องตามวิธีการปฏิบัติงาน และตัดท่อและลบคมที่ปลายท่อถูกต้องตามวิธีการปฏิบัติงาน หลังจากตรวจสอบชิ้นงานเรียบร้อยแล้ว ลำดับต่อไปเป็นการวิเคราะห์ผล และวิเคราะห์ข้อบกพร่องที่เกิดขึ้นว่าอยู่ในเกณฑ์การยอมรับหรือไม่ แล้วหาวิธีแก้ไขร่วมกับครูฝึก